เป็นยังไงบ้างคะแบบเปิดตัวทั้งบริษัทเปิดตัวทั้งละคร
สี่เรื่องเลย
ในวันนี้เลยสี่เรื่อง
ครับวันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับเปิดตัวบริษัท Twin Flame บริษัท ที่จะผลิตละคร และอนาคตก็จะทำรายการแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ เป็นน้องใหม่ของในวงการบันเทิงของบ้านเรานะฮะแล้วก็ เป็นการเปิดตัวละครที่จะ on air ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นะครับ ทั้งหมด 4 เรื่องหลังจากที่เราเคย on air ไผ่แดงมาแล้วนะฮะเมื่อปี 62 ครับตอนนี้ก็เป็น line up ที่เราวางไว้เพื่อจะ on air ต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วใน Presentation แล้วก็บนเวทีนะฮะ
ค่ะ ยุ้ยค่ะเรื่องแรกแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ความพิเศษความโดดเด่นอะไรคะ
รับรองว่าสนุกแน่ค่ะ
ค่ะมันเนื้อหาเกี่ยวกับแบบสอนชีวิต
ค่ะใช่ค่ะจะสอนชีวิตระหว่างที่ครอบครัวพ่อกับลูกลูกสาวมีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีเปิดสกาบ้านทุ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เด็กผู้หญิงที่คุณพ่อให้มรดกมาแล้วก็เป็นเด็กที่ไปเรียนเมืองนอกต่างประเทศมาแต่จะต้องกลับมารับมรดกโดยการที่มาทำงานเป็น ชาวนาแบบโดยแบบดั้งเดิม ค่ะ
โปรเจกต์ที่ถามเรื่องผีกะชื่อจะแปลกๆนิดนึงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็เป็นเรื่องผีของทางเหนือ ที่เป็น เหมือนคล้ายๆผีปอบแต่ว่าเขา เป็นเขาเรียกผีกะ ค่ะ แล้วก็
เรื่องสุดท้ายไอ้ข้าวแกง
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่
เด็ก
เด็กอยากมีอ่ะพี่ลงบอกก็ได้ค่ะ
<laughs> เด็ก ตามภาษาความฝันของเด็กวัยรุ่นนะฮะที่มีแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเจออุปสรรค ความแตกต่างนะความแตกต่างของ สถานะนะครับในเรื่องไอ้ข้าวแกงเนี่ย มันเป็นความแตกต่างทางสถานะทางสังคมแล้วก็ความเป็นอยู่ แต่ว่าทั้งสองสถานะเนี่ยมีจุดหมายเดียวกันก็คืออยากจะทำงานดนตรีในแบบที่ตัวเองรักระหว่างดนตรีร็อกกับดนตรีฮิปฮอปหรือแรปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ย เกิดมามีผู้หญิงที่ ชอบคนเดียวกัน แล้วเรื่องราวเนี่ยมันมีเรื่อง ยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพื่อเราจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอย่าไปเดินทางผิดถึงแม้จะมี เงินมีทองแค่ไหน มันก็ไม่เหลืออะไรให้เราเลยถ้าเราไปหลงกับยาเสพติดนะครับความฝันก็สลายส่วนคนที่ไม่มีสถานะการเงินที่ไม่ดีแต่มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ จะสังเกตว่าละครของบริษัทเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเน้นให้สนใจเนื้อหาสาระ แต่เราแฝงไว้ในความสนุกในความน่าติดตาม โดยที่ อยากจะให้ละครเนี่ยเพราะเราเห็นความสำคัญของละครนะฮะ ละครหรือหนังเนี่ยมันสามารถชี้นำสังคมได้ เพราะมันเป็นไอดอลได้นะนักแสดงดีเรื่องราวดีคนก็จะเอาไป เลียนแบบนะฮะเราก็นำเสนอในแง่มุมว่า ให้ได้คิดให้ได้เห็นในเรื่องเลยว่า อะไร ผิดชอบชั่วดีแยกแยะได้ชัดเจนไม่มีการซับซ้อนนะครับง่ายและสนุกและได้ ข้อคิดที่ดีอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะ คงคอนเซ็ปต์ ในการนำเสนอละครของเรานะฮะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เลย
คาดหวังเรตติ้งไหมคะไผ่แดงเรตติ้งแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ0.4 0.5เรื่องเรตติ้งอะค่ะคาดหวังไหมเอ่ย
อันนี้ขอย้อนนิดหนึ่งนะในวิธีการทำงานของผมเนี่ยเหมือนอย่างผมทำดนตรีเนี่ยนะฮะทำหินเหล็กไฟเนี่ย เราทำด้วยความรักความชอบผมทำแล้วผมฟังผมชอบก่อนอันดับแรกส่วนความสำเร็จจะตามมายังไงอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องไปพิสูจน์กันต่อหน้ากับสำหรับผู้บริโภคหรือผู้รับชมผู้ติดตาม สไตล์การทำงานของผมจะเป็นแบบนี้คือผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ เราสามารถควบคุมได้นะฮะ ทำให้ดีที่สุดจริงๆส่วนคาดหวังว่า ออกไปแล้วจะได้รับความนิยมไหมอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชมจริงๆและ ที่สำคัญ คือสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผมฝากความหวังไว้ตรงนี้จริงๆเพราะสื่อคำว่าสื่อนี่ก็รู้อยู่แล้วว่า มันเป็นตัวเชื่อมนะฮะเป็นตัวเชื่อมให้สังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูฝากสื่อไปกระจายข่าวแล้วก็ติชมเรามาเราก็จะเอาตรงนี้เอากลับมาพิจารณาในการทำงานต่อไป นะครับ นี่เป็นความคาดหวังของเราอยู่ตรงนี้มากกว่าที่เราอยากจะให้ละครมันโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราทำงานให้ดีที่สุดก่อน แล้วผู้ชมและสื่อจะเป็นตัวตัดสินเรานะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากติดตามหน่อยค่ะแบบเริ่มตอนแรกอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับละคร Line Up เรื่องแรกของเราเนี่ยจะ on air ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ช่อง 32 นะฮะทีวีดิจิทัล วัน เสาร์ที่ 6 มีนาคม 4 ทุ่มเรา on เสาร์อาทิตย์นะฮะ เสาร์ที่ 6 มีนาคม 4 ทุ่มเนี่ยเริ่ม ตอนแรกแล้วก็ตอนที่ 2 ก็วันอาทิตย์ 4 ทุ่มนะครับแล้วก็ on ต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่นานนะฮะแค่ 7 ตอน 7 ตอนแล้วก็จบแล้วเราก็ต่อด้วย First Card เลยแล้วก็ตาม line up ไปเลย จะไม่มีการขาดตอนเพราะนั้นการทำงานก็ จะทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทันกับเวลา on air นะฮะเราก็อยากจะฝากให้เด็กรุ่นใหม่แล้วก็การทำงานเนี่ย เป็นคอนเซ็ปต์ ให้โอกาสเด็กนะครับ ก็ฝาก ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับกับน้องๆนักแสดงทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ
Insert ทีวีเสร็จแล้วเดี๋ยวรบกวนทุกท่านขอภาพนิ่งนิดนึงนะคะพี่ช่างภาพขอเดี๋ยวขอ move insert ภาพเคลื่อนไหวก่อน